สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง พบพ้อกับช่องยายเงิงพี่น้องเลยฮะก็ได้ขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศในงานพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อ แจกข้าวนำยายแต่ว่าคนบ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่า ไผก็มาหมู่มาทานหมู่แล้วแล้วเขาเจ้าก็เมือเนาะพี่น้องแบบมาหมู่มาอันนั้นแหละเขาเจ้าก็เมือ มาหมู่มากินทานแล้วเพิ่นก็เมือพี่น้องเอ้ย ทางนั้นสิไปทางเฮือนครัวพี่น้องเฮาสิขึ้นเทิงเฮือน
อ่าศีลวัตว่าเด้อเนาะผู้อยู่วัดเด้อคันธาถึงเวลาอะไรก็ให้อ่ามนต์ครูบาอาจารย์มาขึ้นรถตุ้ยพอหงอันเด้อเนาะอยู่ข้างวัด
มาใหม่พี่น้องรอบนี้ โอ้แม่ใหญ่เงิงเป็นผู้นั่ง กองบุญสองสี่ อ้าวใช่ว่าหกกอง หนึ่ง สองสาม เออสี่ห้าหกหกกองพี่น้อง กองบุญหกกองพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก จังไหนก็ได้เวลาไปเก็บดูกยายพี่น้องเอ้ยจังรอไปติดตามเบิ่งอยู่ ป่าช้าพู้นแหละพี่น้อง ถือว่าเฮ็ดบุญแจกข้าวแล้วแล้วก็ถือว่าจบพิธีเนาะพี่น้องบัดนี้ จบพิธี เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มื้ออื่นเช้าก็มีแต่ตักบาตรหยาดน้ำ ให้เพิ่นแล้วก็เบิดเนาะพี่น้อง <laughs> แม่ยายเงิงเป็นคนหับ หับหับเงินมาหมู่มาทานพี่น้องแบบว่าหับเขาเขาเจ้ามาหมู่มาทานหั้นเด้พี่น้อง หับข้าวหับน้ำเขาเจ้ามาหมู่มาทาน แล้วก็บอกแม่ใหญ่เพิ่นว่าผู้ใดบ้านใดหั้นนะพี่น้อง ลืมบ่ได้ลืมคำจักหน่อย คำจักหน่อยเดี๋ยวจัดให้ มาเบิ่งอาหารการกินพี่น้องเอ้ย
มาคือเก่าอยู่เฮือนน่ะสี่มื้อน่ะ มาคือเก่า ต้มจืด แกงจืด
มีต้มจืดแล้วก็ลาบหมู อืม
สบายดีพี่น้อง ฮ้อนแฮง
เปิดดู อันนี้สิเป็นลาบหมูพี่น้อง
เป็นลาบหมูพี่น้อง
นั่งพี่จก
อื
ฮ้อนอยู่นั่นน่ะ
ม
ไว้รับแขกตอนแลง
แขกมาตลอดเนาะ
แม่น
ทยอยมาตลอด มา เขาในเฮือน
บ่มีอยู่ผู้เดียวถือบ่ไหวแล้วพี่น้องมันมีแต่แม่ยิงกัน
<laughs> ย่านผู้หญิงกินบ่นั่งโลด
ฮ้อนก็ฮ้อน
คนก็บ่ค่อยมีเขาเจ้ามากินแล้วเขาเจ้าก็เมื่อเนาะ
แม่น
ทยอย อืมบ่คือเฮือนดี
อืม อันนี้ไผมาย่อไผมาย่อ
แม่น เขาเจ้ามาขายหมากฟืนหมากไฟพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นวงไฮโลแล้วก็หมากต้นคอน บ่าวใจลงเมื่อไหร่งัวเขาคอกพี่น้อง เมื่อแล้วบ่ บ่ <laughs> ลงไปห้องหมอมาพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่พาม พ่อใหญ่พามคิดว่ายังบ่ได้มาแต่ห้องหมอลงไปนำ อืมขายหมากไฟหมากแงว เจเล่าเมื่อล่ะ ร้านขายของพี่น้องเอ้ย <coughs> เออลืมถามพ่อนุก ว่าสิขายประตูให้ลาวพี่น้องเอ้ย ขายประตูเหล็กเก่าที่เอาออกแต่เฮือน ตอนนั้นสาวซุยซื้อเท่าใดวะ ประตูเหล็กตัวเก่าอันนี้พี่น้องตัวในข้างเฮือน บ่แม่นซื้อดาวเอาตอนนั้น แล้วตอนนี้มันบ่ได้ใช้งานแหละก็เลยสิขายให้เพิ่นสิเอาเงินให้แม่ยายเงิงลงปากเซเพิ่นสิลงไป ลงไปเยี่ยม ลงไปเยี่ยมอันลูกไผ่กับอีพ่อหั้นแหละพี่น้อง ไปซ้ายหมู่บุญ เจเรามาแล้ว ฮะ เขาคือบ่เห็นเดียวกันใช่นะ ฮะ บ่เห็น เมื่อก่อน แรกก็สิขึ้นมาใหม่เฮ็ดหยังก่อน เอาเลย ลงมาเฮือนซ่านล้านแป้นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ฮักกะ จักเสร็จยังต่อหาเห็นพ่อนุกมาคั่นยังลืมถามเรา เราจะเอาอยู่ประตูเล็กมั้ย
เขาเอา
บ่เอาซ้ำ
เมียเราบ่เอา
เออ แม่เราบ่เอา
อืม
สิไปเอาเงินนำแม่น่ะแม่สิบ่ให้นะ
อืม
ก็บ่เอาเหรอ
เราบ่เอา
อืม
เราอยู่ตัวใหม่
อืมอืม
อืมเราบ่มักมันดัง
อืม
อืม น่าให้ก่อก่อดินซีเมนต์เขาเอาประตูใหม่ใส่เจอน่ะ
อ
อืม
แล้วเอาบานใส่
ืม บานเดียว
บานเดียวคือช่องบานกับชุแล้วว่าจะถ้าเราให้ดินบล็อกก่อเข้าไปให้มันน้อยอืม
เราข้านยื้อเรา เราข้านยื้อเรา
อืม แล้วให้ก่อเขาพอดีเอา วงบานเนี่ยไปตั้งแล้วก็ก่อให้มันน้อย
พ่อใหญ่พามกำลังปิ้งใส่หมูพี่น้อง
หมดลูกมันมันใส่
มาลูกหมู
อืม ลงคำมันบ่ได้สั่ง
เสียงจักจั่นฮ้องสนั่นพี่น้องเอ้ยยามค่ำยามแลง
กูจะกินหกเป็ดนะกินเหรอ มาเอาเด้อมาหากินมา เป็นเท่าไรแล้วนะ
อืม
โอ้ยลาบุเจ้าลายคือเรา
อืม
โอ้มาหา
ยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮา
ลงไปก็บอกว่าว่าว่าเป็ดเดือนคนนั้นลายเป็ดเดือนคนนี้ลาย
จะกินมาเรื่องกินปูมัน
อืมเป็ดเป็ดกานี่
อืม
อืม
ตามตัวนะ
ลงไป หึ
เดี๋ยวไม่เจ๋วนะ
ต้มดอกกระเจียวก็มีพี่น้องเอ้ย
อืมดอกกระเจียว
อันนี้สิเป็นต้มดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง ตำแจ่วปลาแดกกินกับกระแซ่บได้
อันนี้เป็นบักกะลังหมู เป็นมดลูกมัน แต่ตันของมัน
ยายเงิงสิเฮ็ดแจ่ว ยายเงิงเราเฮ็ดแจ่วแซ่บพี่น้อง
อืมมันเป็นก้อยแล้วมันโหด
ยายเงิงสิเฮ็ดแจ่วเมนูแลงพี่น้อง
อืม เออไอ้น้องมึงว่าเหรอ น้องเจ้าหัวไหน
ว่า คือคอยแต่เรามาขีดนี่ <laughs> แตก มาขีดกระปอยแห้ง
พัดลมใหญ่ เปิดจนผมสีสัมพีละออกพี่น้องเอ้ย <laughs> กัน อืมเย็นอะไร
อืมเปิดแห้งโลดอย่าให้มันสายให้มันสาดมาสิ
ร้อนสายแล้วเนี่ย
ว่าอย่าให้มันสายมันไปหลอกเดียว
อย่าให้มันสายแล้วอ่ะ
คนนั่งแล้วก็
เออสายโลดค่ะ
เปิดแห้งไล่ผมสีจะทำพี่หรอ พัดลมเลย
เย็นแล้วครับ
โมเมนต์บรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ยแนวกิน เหม็น เหม็นปิ่งหมู
แล้วซุยเป็นเบื่ออาหารพี่น้องเลย อย่าซื้อผ้าแล้วเบื่ออาหาร เนี่ยได้อยากจังอยาก จังเฮ็ดได้เนี่ยได้บ่อยากแล้วเฮ็ดบ่ได้มันอยากห้า เนี่ยได้อยากแล้วเฮ็ดได้มันบ่อยาก
ต้ม ยากันแน่บ่มีเลือดได้ บ่
จะเหม็นเย็น
เฮาว่าสิไปกวดเบิ่งใหม่อยู่ อยากรู้มันจักเดือนกันแน่
โอ้ยมันสี่เดือน ห้องม่านแต่เดือนสอง
สองเดือนสามเดือนสี่
อืม
เดือนห้า
แม่หมันว่าเดือนสิบวันที่สามออกก็แม่นเนาะสี่เดือนนี้เนาะ
อืม แต่เดือนสี่เคยได้ลูก ม่านเดือน
เขาอยากเปิดสงกรานต์เลยเนาะ
อืม
เดือนละบ้างแน่นอนไปลูกไปผลิตน้อยหนึ่งอะ
บ่ได้อีกแล้วเนาะ
บ่
ซองเถาเห็ดกินเองพี่น้อง
มากี่ประกาศ พอจีนแหละจะเอามา เออ
เฮาสิได้แผดได้
ว่า รวยแล้วเงิน
เอาอยู่บ่แผด
มันรวยแต่รวยแล้วเงินเนาะ
อืม
นอน
เอาหอดสามผม เอาหอดสามผมมันจะพอใหญ่ผมยัง
เจ้าทองบ่
คันคันคันแผดคันแผดซองแล้วก็อีพ่อผู้หนึงเจ้าผู้หนึงก็เบิดได้บัดนี้เฮาบ่ได้เอานำ
แม่และกับมันใหญ่ นี่น้อยแง่ๆนี่กับไผสิไว้หิวนอนแฮงหิวนอนบ่ได้ หิวนอนละตาพี่ได้ขึ้น แต่มันใหญ่เช้าหิวนอนเออมานอนแล้วชิปก็ได้
มันต้องปรับสิบ
ว่า ชิปก็ได้ปูบ่อเนี่ยเขาเรียนกันฉลาด
อันอีแม่อยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายแม่
ยิง
อยากได้ผู้หญิง
อืม
อีพ่อเด้
เอาไปยิ่งแล้วกูก็
โอ้ย มีแต่ผู้อยากได้ผู้หญิงแท้
อืม
เบื่อแล้วผู้ชายอะ
<laughs> เบื่อผู้ชายอะ <laughs> ผู้ชายบ่อยู่เลี้ยงบ่จักคนพี่น้องเบื่อผู้ชายว่าซั่น
นี่จะไปอยู่น้ำลูกน้ำเมียไปบ่
<laughs> เฮานี่ผู้หยังก็ได้ฮะผู้ชายก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายที่สิมีไปเลี้ยงซอยเฮาอยู่บ่ซั่นน่ะ
ก็เลี้ยงคือเก่าหั่นแหละหากว่าพื้นอยากได้
เรื่องเรียกเรียกหมอแล้วว่ะ
ผู้ชายก็เอา ยิ่งก็เอาเอาเลย
โอ้ยบ่ทันออกมาถือดอกพ่อ เนาะแม่
อ่า
พ่อใหญ่พามยายเงิงอยากได้ผู้หญิงพี่น้องเบื่อผู้ชายว่าซั่น พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี เฮาสิเอาแผดเฮานี่ แผดยิงเบิดสอง เอาเทื่อเดียวจบโลด
หมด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  คือนานซุกแต่อัน อืม